ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเริ่มต้นธุรกิจแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี ทุนก็มีน้อย ทักษะเฉพาะตัวก็ไม่มี ความรู้ทางธุรกิจก็ไม่มี วันนี้ดิฉันมีธุรกิจที่เริ่มได้เร็ว ใช้ทุนน้อย และไม่ต้องใช้ทักษะมากมานำเสนอค่ะ นั่นคือการเปิดร้านกาแฟโบราณ และจำหน่ายทาง Delivery ปัจจุบันมีร้านกาแฟโบราณมากมายที่เปิดขึ้นมาขายผ่านการส่งของ Delivery ต่างๆ แล้วประสบความสำเร็จ สร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือน ด้วยทุนเริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้น แต่ปัญหาก็คือด้วยคู่แข่งที่มาก ถ้าเราทำร้านกาแฟโบราณธรรมดาธรรมดา ก็จะสู้คู่แข่งไม่ได้ ทาง Morning Me Cooking School เข้าใจถึงปัญหานี้ดี จึงได้จัดคอร์สสอนสร้างธุรกิจกาแฟโบราณพรีเมียมขึ้นมาค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เราได้นำบาริสต้าปอ ซึ่งเป็นบาริสต้าระดับประเทศ มาสอนคุณเปิดร้านกาแฟโบราณพรีเมียม ด้วยสูตรเครื่องดื่มพรีเมียมถึง สิบห้า สูตร อย่างกาแฟโบราณพรีเมียม ชาไทยจักรพรรดิโอเลี้ยงฟิวชั่น รวมถึงสูตรทำนมข้นด้วยตัวเองที่จะทำให้ลูกค้ากว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดใจ และอื่นๆอีกมากมาย ที่นอกจากจะอร่อยจนมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าติดแน่นอน เรายังมีสอนวิธีการผลิตทีละมากๆ ที่คุณตื่นมาชงตอนเช้าแล้วขายได้ทั้งวันแบบนี้ดีไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังสอนให้คุณบริหารต้นทุนกำไร ให้มั่นใจได้เลยว่าทำธุรกิจไม่ได้มีแต่ยอดขาย ถึงแม้ว่าจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้บริการขนส่งต่างๆก็ตาม รวมไปถึงเราจะสอนวิธีการบรรจุสินค้า เพื่อให้เครื่องดื่มของคุณอร่อยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปถึงมือลูกค้าอีกด้วยนะคะ ปกติแล้วเวลาคุณจะไปเรียนสูตรจากแฟรนไชส์ต่างๆ รวมไปถึงการจัดการบริหาร คุณจะต้องเสียเงินหลักหมื่นเลยนะคะ แต่คอร์สนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และพิเศษสำหรับ สามสิบ ท่านแรกนะคะ เราจะมอบแพ็กเกจธุรกิจโตร้อยเท่าประกอบไปให้ด้วย คอร์สบริหารจัดการธุรกิจเงินล้าน สอนโดยดิฉัน ครูต้องพรพันธ์ประเพณี ซึ่งดิฉันได้ปลุกปั้นธุรกิจ สิบ ล้านในเวลา สาม เดือนเท่านั้น โดยดิฉันจะมาถ่ายทอดแบบไม่กัก ให้คุณสามารถจัดการต้นทุน และจ้างคนได้อย่างมีกำไร เติบโตอย่างรวดเร็ว และสามารถลดภาระการทำงานของคุณได้อีกด้วยค่ะ คอร์สนี้มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท รับฟรีไปเลยค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีทีมงานสอนสมัครและใช้บริการ Delivery ต่างๆ อย่าง Food Panda Line Man Grab และ Robinhood ที่จะทำให้การขายผ่านช่องทางต่างๆ เป็นเรื่องง่าย รวดเร็ว และได้ลูกค้าจริงๆ คอร์สนี้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับฟรีอีกเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเรายังมีสอนลงโฆษณาผ่าน Facebook เพื่อโปรโมทร้าน ให้คนสั่งซื้ออาหารและเครื่องดื่มของคุณได้มากขึ้น สิบ เท่า ไม่ต้องนั่งรอออเดอร์แบบตบยุงอีกต่อไป โดยนักการตลาดมืออาชีพ มูลค่า สามพัน บาท ทั้งหมดนี้นะคะ คุณจะได้คอร์สธุรกิจกาแฟโบราณแบบพรีเมียมมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คอร์สบริหารจัดการธุรกิจเงินล้านมูลค่า สามพันห้าร้อย บาท คอร์สสอนใช้งาน Delivery มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท และคอร์สสอนลงโฆษณาให้ยอดโต สิบ เท่ามูลค่า สามพัน บาท จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ในราคาเพียง สองพั เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับ สามสิบ ท่านแรกค่ะ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสมัครเรียนได้เลยค่ะ วิกฤตเศรษฐกิจในตอนนี้อาจทำให้หลายคนลำบาก แต่ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มกำลังเติบโตเป็นอย่างมาก ดิฉันเลยอยากให้คุณคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะ เพราะถ้าคุณล้มเหลว คุณอาจจะเสียเงินหลักพัน ซึ่งไม่นานก็คงจะหาใหม่ได้ แต่ถ้าคุณประสบความสำเร็จคุณอาจกลายเป็นเจ้าของธุรกิจรายได้หลักแสนโดยไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะคะ คุณคงมองเห็นแล้วนะคะ ว่าแบบไหนคุ้มกว่ากัน เริ่มก่อนก็มีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอื่นค่ะ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสมัครเรียนได้เลย และพบกันในบทเรียนนะคะ